สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko บานหน้าต่างที่ใช้มีอยู่เยอะแยะเลย บานไม้ บานกระทุ้ง บานเลื่อน หรือบานสไลด์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบานเกล็ด วันนี้เราจะพูดในเรื่องของบานเกล็ด บานที่กันฝุ่นได้ดีก็จะเป็นบานไม้กับบานกระทุ้ง ถ้าบานสไลด์กับบานเกล็ดนี่จะกันฝุ่นได้ไม่ค่อยดี เสียงก็กันไม่ค่อยได้นะครับ บานเกล็ดมันจะมีปัญหาในเรื่องของ มือหมุนนะครับ เดิมทีเราก็ใช้บาโก้ก็ใช้ได้ ถ้าหมุนใช้น้อยใช้งานน้อยก็อยู่ได้หลายปีเลย แต่ถ้าแต่พอดีบานนี้มันใช้งานค่อนข้างจะบ่อย เปิดวันหนึ่งหลายเที่ยว เพราะว่าเป็นบานที่ระบายอากาศในครัว บาโก้ก็หลังๆนี้ก็ไม่ไม่ถึงปีก็พังแล้ว เราก็เลยไปหาใหม่ไปซื้อสีเขียวนี่แหละ ใช้ได้สามเดือนพังเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยใช้อันสีขวามือเลย ก็คือเป็นเฟืองเหล็กกล้า แพงขึ้นสองเท่า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนเลยเนี่ยอะไรมันมาพอดี บานเกล็ดเป็นบานหน้าต่างที่สะดวกที่สุดเลย เพราะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมุ้งลวด เราสามารถเปิดปิดได้อย่างสบาย แต่ถ้าบานอย่างอื่นนี่มันจะมีปัญหา เพราะครัวมันแคบๆ มันจะต้องคอยเปิดปิดบานมุ้งลวด ทำให้ ไม่ค่อยสะดวก งั้นบานที่สะดวกที่สุดก็คือบานเกล็ด วันนี้เราจะมาดูว่า ถ้าบานเกล็ด เสียคือหมุนหมุนไม่ขึ้นละนี่ไงหมุนตั้งนานแล้วหมุนไม่ขึ้นก็คือเฟืองเสียแล้ว แต่เราจำเป็นที่จะต้องเปิดมันเพื่อระบายอากาศในห้องจะทำอย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน จะดึงจากข้างในก็ดึงยากมาก เห็นไหมมันหนักมาก ดึงไม่ค่อยขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนหมุนแล้วก็หาจังหวะดึงให้มันเกาะนิดนึงแล้วก็หยุด ทีนี้เราก็จะไปข้างนอก ไปเปิดข้างนอกนิดนึง หรือถ้าบ้านไหนออกไปข้างนอกไม่ได้ ก็จะลองดันกระจกจากข้างในดู ก็ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ทำวิธีเดียวกันเลย เดี๋ยวเราไปดู เราไปข้างนอกแล้วเราก็จะ เราก็จะไปง้าง บานเกล็ดที่ที่อยู่กลางๆหน่อย เพราะว่าถ้ากลางๆนี่มันจะมีแรง ไม่ค่อยหนัก ข้างล่างนี่จะหนักเห็นไหมเราก็จะดึงกลางๆข้างบนหน่อยนึง เนี่ยเราง้างขึ้นมานิดนึงแล้วก็เอาไม้เสียบเอาไว้ นี่ไง หรือเอาพลาสติกหรือเอาอะไรไปเสียบเอาไว้ได้ แล้วทีนี้เราก็กลับมา แต่ถ้าออกไปข้างนอกไม่ได้อย่างที่บอกก็ลองดันจากข้างใน นะครับ ดันจากข้างในแล้วก็หมุนช่วยเพื่อให้มันง้างเปิดออกมา ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะมาช่วยดันจากข้างในแล้ว เพราะทีนี้ดันง่ายแล้ว เพราะว่ามันอ้าแล้วนี่ ทีนี้เราจะดันจากข้างในเสร็จแล้วก็หมุนช่วย หมุนเพื่อให้เฟืองมันเกาะนิดนึง แต่แต่มันมีมีเฟืองอยู่บางช่วงที่จะเกาะมันได้อยู่ เราต้องหมุนหา เนี่ยพอมันเกาะได้แล้วก็หยุดละ อันเนี้ยได้ละ เพราะวันนี้พอดีเราจะต้มน้ำเต้าหู้ ก็จะต้องเปิดมันแล้วก็เอาพัดลมมาระบายอากาศ พอดีอะไรมาแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนที่หมุนเลย แล้วก็จะทำการทาจาระบีที่เฟืองตะขาบ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงเพื่อให้จาระบีกินเข้าไปถึงข้างใน แล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องหน่อยหนึ่งแล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงเพื่อให้มันคล่องๆหน่อย ทีนี้เราก็จะไปวัดความสูงความยาวของก้านให้เทียบกับของเก่าให้มันยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะทำการถอดตัวเก่า โดยให้ถอดคลิปล็อกที่มันล็อกตรงก้านออกก่อน มันจะมีคลิปล็อกล็อกก้านที่หมุนกับก้านของบานเกล็ดอยู่ตัวหนึ่งอันหนึ่งนะครับ พอถอดเสร็จปุ๊บเราก็จะคลายสกรูทั้งสี่ออก มันจะมีสกรูสี่ตัวยึดที่หมุนกับไม้ขอบขอบของวงกบ กรอบของวงกบอ่ะทีนี้เราก็เอาของเก่าออกแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่คลิปล็อกแล้วก็ยึดขันสกรูทั้งสี่ตัวยึดให้แน่นแล้วก็ยึดที่จับเพราะที่มือหมุนมันจะมีสกรูล็อกอยู่ตัวหนึ่งหมุนให้แน่นแล้วก็ทำการทดลองไขดูเห็นไหมหมุนลองหมุนดูก็ใช้ได้ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จ ลองทำดูครับง่ายๆหน้าต่างนี้เราจะวางพัดลมให้ตัวหนึ่งเพื่อระบายอากาศในห้องเวลาต้มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะให้มันดึงไอต่างๆออกทางหน้าต่างบานนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก สี่สิบห้า บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ